สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอ่าคุณผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วกันเนาะว่า Hunting Zombie นั้นมีอัปเดตนะครับผมก็จะนี่เลยเป็นอาวุธใหม่มานะครับผมเป็นรองเท้านั่นเองเนาะแล้วก็มีทางด้านของนี่ครับ raid ใหม่เนาะเป็นโอนิถือธนูนะครับ มันจะเป็นบอสให้เราเข้าไปตีเนาะอืม ก็ ผมได้ลองเข้าไปตีแล้วแหละมันก็ยากมากเลยนะครับผมไม่รู้จะทำเลือดบอสเยอะไปไหนนะครับผมนะตียากมากเลยนะครับผมเออ ไม่บอกนี่คิดว่า Dark Souls นะครับผมคุณผู้ชม ก็แน่นอนครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปตีนะผมโดย จะมาบอกนะครับผมวิธีการไปโซโล่นะผมแต่เอาจริงๆก็ เล่นกับเพื่อนมันน่าจะได้เยอะกว่านะครับผม ถ้าเราทำ damage เยอะพอนะแต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า rate drop มันยังไงมันจะให้คนที่ damage เยอะสุดหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่านะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะตอนเล่นกับเพื่อนผมได้แค่สิบหกอันกับสิบห้าเองเนาะมันจะเป็น gem ของอันนี้นั่นเองนะเนี่ยเนี่ยเป็นเหรียญอันนี้นะครับผมนะต้องเก็บให้ได้นะครับผม ถ้าอยากได้ธนูก็ต้องเก็บไปถึงหกร้อยนะครับผมแล้วถ้าอยากได้หน้ากากก็ต้องเก็บถึงสองร้อยนะครับผมแล้วก็ของนอกนั้นก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมเนี่ยถือว่าเป็นอีกบอสตัวหนึ่งที่ตียากนะครับผมนะก็อ่ะเดี๋ยวมาดูอาวุธกันก่อนนะก็จะเป็นอาวุธอันใหม่เลยเป็นอาวุธทางด้านของอันนี้นั่นเองนะครับผม อันนี้ตังมัน bug นะผมไม่ได้โปรนะเนี่ยเห็นไหม <laughs> อันนี้ตังมัน bug นะผมเอออ่ะอันนี้มันเป็นอาวุธใหม่เนาะเป็นรองเท้านั่นเองเนาะแล้วก็อันที่เอาผมจะไปเล่นคู่ก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยเนาะ นี่ สมอเรือเป็น อาวุธพระเอกของเราเลยนะครับผมที่จะเพิ่ม max เลือดให้เรานะครับผมแล้วก็ทางด้านของพลังพิเศษผมก็จะเอาเป็นแวมไพร์ไปนะครับผมอืม โอเคละเราจะไปโซโล่กันนะครับผมก็เรียกได้ว่าตีง่ายนะผมถ้าคุณผู้ชมมีแวมไพร์แวมไพร์ที่ tier up เลยนะครับผมเนี่ย แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่เราจะใส่ไปวันนี้ก็จะเป็นนี่เลยนะครับผมนะ เราจะเอาจระเข้ออกนะครับผมแล้วใส่ไปฉลามแทนนี่ ตามนี้นะครับผมเอาวิ่งเร็วแล้วก็มีฉลามคอยตีดูดเลือดเอาไว้ยืนเลือดเอาไว้ดูดเลือดสู้นั่นเองเนาะอืมโอเค เข้ามาอยู่ใน map แล้วนะครับผม นี่เป็นรองเท้านะครับผมนี่ โจมตีของเขานะครับเท่เลยนะครับผมเนี่ยเตะเอา ปั๊บปั๊บแล้วมันก็มีไอตัว melee ขึ้นมาด้วยนะครับผมเก็บอาวุธเลเวลนี่ครับผมเราต้องทำให้ถึงเวลร้อยมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับคุณผู้ชม ดูที่ skill Z skill Z ก็จะเป็นการ นี่ครับผมนี่ตีลังกาหมุนตันจิเลยนะครับผม skill X ก็จะเป็นเท้าวายุนะครับผมนี่กดได้สองรอบนะครับผม นี่มีข้างซ้ายข้างขวากดได้สองรอบก็เป็น skill C ก็จะเป็นการรัวเท้าไปข้างหน้านั่นเองเนาะ ประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่าเป็นอีกวุธหนึ่งที่ทำมาเอฟเฟกต์สวยนะครับผมเดี๋ยวเรารออันนี้ก่อนเนาะรอ skill รีก่อนนะครับอันนี้ผมรีวิวให้ดูโอเคเดี๋ยวเราจะไปตีโอนี้กันโอนี้จะอยู่ตรงนั้นนะครับผมเป็นโอนี้ถือธนูก็เราไปแบบโซโล่ก็อาจจะตียากหน่อย
อ่ะก็ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตเร่งความเร็วนะผมเนื่องจากมันตีนานจริงๆนะผมนะก็สามารถที่จะดูได้นะผมเนี่ยที่ผมตีนะครับอืมอันนี้ก็เป็นการตีแบบโซโล่เนาะอืมเอาจริงถ้าตีแบบหลายคนมันก็จะเร็วกว่านี้นะครับผมเนี่ยเออคุณผู้ชมดูนะครับผมเนี่ย แต่แน่นอนครับถ้าคุณผู้ชมมีพลังแวมไพร์นะผมมันตีดูดเลือดเรื่อยเนาะถ้าแบบคุณผู้ชมกลัวดูดเลือดไม่ทันคุณผู้ชมก็อาจจะเอาแบบสมอมานะผมมาเอามา play safe นะผมเพราะสมอมันจะเพิ่ม max เลือดให้เราไปร้อยหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอาน้องฉลามมาด้วยก็ได้นะผมเพราะน้องฉลามก็จะมีเพิ่มดูดเลือดให้เราด้วยนะครับผมเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น comp ที่ play safe แล้วล่ะครับผม ถ้าคุณผู้ชมอยากได้แรงกว่านี้ก็คุณผู้ชมก็อาจจะเอาดาบซองมานะครับผมหรือเป็นคาตานะก็ได้นะผมหรือว่าไม่ว่าจะเป็นอาวุธอื่นๆก็ได้ผมหรือรองเท้าก็ได้นะผมเนี่ยแบบนี้นะครับผมแต่ถ้าคุณผู้ชมไม่มีมีแค่แวมไพร์สมอเรือแล้วก็อีกอาวุธหนึ่งก็ได้เหมือนกันนะครับผมมันก็สามารถที่จะตีได้แล้วนะครับผมเราก็ยืนเอาตัวถูไปนะครับผมแต่ว่าก่อนตีคุณผู้ชมก็อาจจะต้องรอ skill กดแวมไพร์มานะผมแล้วคุณผู้ชมก็ต้อง loop ดีๆนะก็ทำ damage ไปเรื่อยครับผมเนี่ยอันนี้ขนาดผมแบบโอ้โหมีรองเท้านะครับผมก็ยังแบบ ตีนานมากเลยนะผมคุณผู้ชมดูสิ เนี่ยมันแทบไม่ลดเลยนะผมอันนี้ speed คูณสองนะผมเนี่ยเร่ง speed ผมเร่งแบบโอ้โหนานมากครับผมเนี่ยแล้วคุณผู้ชมลองคิดสภาพดูนะครับผมเราต้องเก็บถึงหกร้อยเลยนะผมในการที่จะ craft ธนูหรือเอ่อแลกธนูมานะครับผมเนี่ย ก็ยังมีหน้ากากโอนี้ด้วยนะผมอีกสองร้อย point นะผมถึงเราจะไปแลกมานะผมก็แลกดับแลกหน้ากากมาก่อนก็ได้ครับผมเดี๋ยวธนูค่อยไปเอานะครับ <laughs> เพราะหน้ากากก็ stat ค่อนข้างที่จะดีเลยนี่ครับผมเนี่ยโอ้โหดู ดูสิครับคุณผู้ชม คือตีนานมากเลยแล้วก็ระหว่าง wave มันจะมีซอมบี้ตัวน้อยๆออกมาด้วยเนาะอืมก็เหมือนแบบว่าเป็นตัวเพิ่ม เอช พี ให้เรานะผมพอเราฆ่าได้มันก็จะ drop ไอตัวของเอ่อฮิวเลือดมาให้เรานั่นเองนะ แต่ถ้าเล่นกับสมอเรือไม่ตายครับผมเนี่ยเลือดผมเยอะมากเลยนะครับผมเนี่ยก็โอ้โหเวลาลูไปลูไปโอ้โหยาวๆครับผมเนี่ย โอเคครับคนดูเราเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าตีนานมากครับ <laughs> บอสตัวนี้โอ้ยเลือดเยอะเลือดเยอะจริงๆนะครับ ถ้าถามว่ามันมีวิธีที่ตีเร็วกว่านี้ไหมก็ต้องตีกับเพื่อนอะไรครับผมหรือคนในเซิร์ฟนะครับผมเนี่ยเพราะว่าในห้องนึงมันจะเล่นได้หกคนเนาะแต่ว่า ถึงมันจะตีเร็วขึ้นนะครับผมแต่ว่าของมันแชร์กันเนาะ คนที่ทำ damage ได้มากที่สุดอ่ะเขาจะได้ของเยอะที่สุดนะครับผมเนี่ยแล้วก็รองลงมางั้นก็จะได้ของต่างกันไปนะครับผมเนี่ย ตีเร็วก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะครับผม มันเล่นได้หลายคนก็จริงแหละครับผมแต่ว่าเออมันมันทำบอสมาเลือดเยอะเกินนะครับผมเนี่ยก็ดูอย่างสภาพที่ผมตีดีครับขนาดตีคนเดียวก็ยังตีนานเลยนะครับผมเนี่ย โอ้ขนาดรองเท้าอาวุธอันใหม่ครับผมก็ยังตีนานเลยนะครับ แต่ก็ต้องมาดูอีกทีนะผมว่าธนูมันจะคุ้มกับการที่เราตีอย่างนี้หรือเปล่านะครับผมเนี่ย <laughs> แล้วก็มีเบลีมาใหม่ด้วยนะผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมเอาไว้ทำอะไรนะอาจจะต้องไปเก็บรอบนอกเอาเนาะเออพอทำถึงร้อยแล้วมันจะได้อะไรนะครับอืม อ่ะอีกแป๊บหนึ่งเขาก็น่าจะตายแล้วนะครับผมเนี่ยนี่ก็เลือดเขาลดมาค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะครับผมนี่ ก็ยาวๆไปนะผมไง <laughs> โอ้โหเรียกได้ว่าตีนานจริงถ้าผมไม่คูณสองนี่โอ้โหนานมากเลยนะครับผมคุณผู้ชมอันนี้แค่ตัวเดียวนะเนี่ย แค่โอนี้ตัวแรกเลยนะเนี่ยที่ผมตีเนี่ย นะเพิ่งกดเข้ามาตัวแรกไม่ได้อะไรเลยเนี่ยแบบกดคูณสองยาวเลยเนี่ยผมเนี่ย โอ้โหลองนึกถึงสภาพที่คุณผู้ชมเล่นสิครับ <laughs> แมตช์หนึ่งนี่โอ้โหนานแบบนานเลยนะครับผมเนี่ย โอ้โหแล้วก็ก็ก็มีเกือบตายเหมือนกันอยู่นะครับผมนี่ก็อาจจะต้องแบบ ดอง skill ไว้นิดหนึ่งนะผม skill แบบกดรัวๆนี่นะถ้ามีแวมไพร์ก็กด ulti เลยนี่ครับผมเลือดเราจะขึ้นเร็วมากนะผมนี่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับผมนะ อ่ะก็อีกนิดเดียวใกล้ตายแล้วผมโอนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูของ drop กันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับอ่า แต่เล่นคนเดียวมันก็ได้ไม่ค่อยเยอะหรอกครับผมได้ไม่ถึงสี่สิบหรอกนะครับผมประมาณสามสิบนะครับผมยี่สิบประมาณนี้อยู่ประมาณนี้แหละนะครับผมเล่นคนเดียว อ่ะใกล้ตายแล้วผมเนี่ย <laughs> โอ้โหนานจริงครับ
ตาย จบแล้ววาระสุดท้ายของนายนะอืมโอ้ย ผ่านแล้วครับผมเนี่ยเล่นคนเดียว อ่า ได้มาสามสิบสี่อืม ได้มาเยอะแล้วนะครับผมตอนแรกได้แค่ยี่สิบเองนะผมหรือมันสุ่มหรือมันยังไงผมไม่เข้าใจแล้วเนี่ย โอเคครับคนดู ได้มาแล้วครับธนู เรียกได้ว่าฟาร์มนานมากเลยนะเนี่ยก็จะได้มาโอเคเราไปดูกันดีกว่าว่าธนูเนี่ยมันดียังไงนะครับ นี่เป็นตีธรรมดานะ ยิงแบบทะลุห้องได้เลยนะครับผมนี่ ถ้าจะทำ no damage ก็น่าจะสบายเลยนะครับผมเนี่ย ยิงเช็คห้องได้เลย skill Z ก็จะเป็นแบบว่า เป็นการรัวลูกศรไปข้างหน้าเนาะ อารมณ์เหมือนยอนเลยนะครับ <laughs> skill X เรียกได้ว่าทั้งห้องเลยนะครับผมเนี่ยก็นานด้วยนะครับ skill สี่ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหยิงรอบตัวนั่นเองเนาะ ก็สไลด์ไปข้างหน้าด้วยนะครับผมเนี่ย เป็นอาวุธตีไกลนะครับผม เอาซะเหนื่อยกันเลยนะครับผม เพราะบอสโอนี้นี่ผมบอกได้เลยว่ามันตียากมากๆเลยนะไม่รู้เขาจะทำเลือดเยอะมาขนาดไหน เลือดมันเยอะเกินนะ นี่ก็จะเป็น ulti อึ๊บ โอเคกระโดดมานี่ก่อน ulti พอพุ่งไปพุ่งมาแล้วก็ยิงนะครับผม ก็จะเหมือนจะเป็นลูกศรตกจาก บนฟ้านะครับผมลูกศรเขียวๆ อันนั้นนะครับ ดูด่านนี้ดิมันจะขนาดไหน อืมเหมือนจะได้แค่สองห้องเนาะถ้าเป็นคาตานะนี่สามเลยนะครับคาตานะได้สามห้องเลย ธนูเล่นกับเล่นกับคาตานะครับผมจะเคลียร์ไวมากๆ แต่น่าจะดีตรงที่มันยิงทะลุได้นี่แหละครับผม นะครับคุณผู้ชมก็ อีเวนต์นี้ก็น่าจะอยู่อีกนานอยู่ละมั้งใช่ไหม ก็ไม่ใช่นะน่าจะแปดวันหรือเปล่า <laughs> น่าจะประมาณนั้นนะครับผมก็ สำหรับใครอยากได้ธนูนะครับผมรีบหานะครับผมเนี่ย ที่มันจะมี item อยู่ด้วยผมจะเป็นก่อนที่เราจะได้ธนูมาเนี่ย ตอนเราสมมติคุณผู้ชม เล่นสู้กับโอนี้จนแต้มถึงแลกธนูได้ใช่ไหมคุณผู้ชมก็ต้องหาไอ้เจ้าตัวนี้นะผมเนี่ยเป็นผลึกตรงนี้อ่ะเดี๋ยวผมอนุญาตไอ้นี่นะครับเนี่ยมันจะเป็นตัวคันธนูแบบนี้นะผมต้องตีจนกว่าจะ drop นะครับผมแล้วก็ พอเรา craft ธนูมาหรือแลกธนูมาเนี่ยเราจะได้ธนูมาเลยนะครับผมอยู่ในกระเป๋าของเรานั่นเองเนาะก็จะเป็นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยก็เรียกได้ว่า ก็ต้องขยันเล่นหน่อยนะครับผม <laughs> เล่นในโหมดธรรมดานะครับผมหรือ Infinity Mode ก็ได้เพื่อเก็บไอ้เจ้าตัวตั๋วนี้นะครับผมนะแล้วก็ให้คุณผู้ชมตีโอนี้จนกว่าไอ้เจ้านี่จะ drop นะครับผมเนี่ย เนี่ยมันจะเป็นผลึกอย่างนี้แหละนะครับผมพอเราตีอันนี้ drop มาปุ๊บ แล้วเราก็แลกธนูคุณผู้ชมก็ได้ธนูมานั่นเองนะครับผมก็ต้องตีจนกว่าไอ้ตัวคันหรือเปล่าใช่ไหม <laughs> มันเป็นตัวข้างหน้าเนี่ยจนกว่าจะ drop นะครับผมคุณผู้ชมจะถึงจะได้ธนูมานั่นเองผมก็สู้ๆครับผมคุณผู้ชมบอลมันค่อนข้างตียากเลยไม่รู้จะทำเลือดเยอะไปไหนนะครับ <laughs>